ไปกันใหญ่แล้วครับ โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นภาษีจีนสิริรวมแล้วกลายเป็น 104% ด้านราคาทองคำก็ยังสู้ชีวิตไม่ยอมลงง่ายๆ ขอแกว่งตัวออกข้างก่อนนะครับ เช้าวันนี้ 9 เมษายน 68 ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง 50 บาทครับ รูปพรรณขายออกบาทละ 50,400 ทองคำแท่งขายออกบาทละ 49,600 บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วครับค่ำคืนที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐประกาศชัดเจนนะครับ ในเมื่อจีนตอบโต้สหรัฐอยู่ด้วยการขึ้นภาษีเท่ากันเป๊ะที่ 34% เพราะฉะนั้นทรัมป์ก็เลยทำตามสิ่งที่เขาเคยขู่เอาไว้ว่าขึ้นภาษีจีนไปเลยอีก 50% ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบวกกันตอนนี้กลายเป็น 3 ก้อนนะครับ ทั้งก้อน 20% แรกที่โดนไปตั้งแต่กุมภาพันธ์บวกกับมีนาคม ก้อนที่ 2 ภาษีตอบโต้อีก 34% ก็กลายเป็น 54% และมาบวกอีกก้อนล่าสุดอีก 50% ก็เลยกลายเป็นสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน 104% แล้วก็มีผลในวันนี้ด้วยนะครับ 9 เมษายน 68 ครับ อีกด้านหนึ่งจับตาดูให้ดีนะครับว่าจีนจะมีการตอบโต้สหรัฐอย่างไร เพราะว่าจีนก็ประกาศเหมือนกัน พร้อมสู้กับสหรัฐจนสุดทางนะครับตอนนี้เหมือนกับว่า2ฝ่ายกำลังแข่งกันดำน้ำเลยครับ ดูซิว่าใครจะอึดมากกว่ากัน แล้วต่างฝ่ายต่างก็รู้จุดอ่อนของกันและกันดีนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เองครับ ก็เลยทำให้หุ้นของสหรัฐตอนแรกเหมือนจะสามารถ rebound ขึ้นมาได้แล้วประมาณ 1,000 กว่าจุด สุดท้ายยังม้วนลงไปแล้วก็ติดลบ แล้วสุดท้ายก็ปิดตลาดไปในแดนลบนะครับขณะที่ตลาดหุ้นฝั่งของจีนกับฮ่องกงบ้างนะครับ ตอนเช้ามาเนี่ยลงมาอย่างแรงครับ แล้วจากนั้นล่าสุดลดช่วงลบลงมานะครับ ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ก็ย่อตัวลงมาเหมือนกัน แต่ตอนนี้กำลังสู้ชีวิต พยายามจะกลับมายืนอยู่เหนือ 3,000 เหรียญให้ได้ เพราะฉะนั้นกรอบทองคำตลาดโลกตอนนี้จับตาดูให้ดีครับ แนวรับก็คือ 2,950 แนวต้านก็คือ 3,030 เหรียญ ขณะที่ทองคำของไทยได้อานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาอย่างหนัก ช่วยประคับประคองแล้วก็ดันขึ้นมาบวกได้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เงินบาทอ่อนลงมาอยู่ที่ 34 บาท 80 กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ ขณะที่กรอบราคาทองคำของไทย แนวรับตอนนี้ทองคำแท่งก็คือ 49,000 ถ้วน แนวต้านก็คือ 50,000 ถ้วนนะครับ แล้วก็จับตาดูหุ้นไทยให้ดีนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เปิดทำการมาวันแรกหลังหยุดยาวไป 3 วันเนี่ย ปรากฏว่าหุ้นไทยก็ยังลงอย่างหนักถึง 50 จุดนะครับ นี่ขนาดมีมาตรการที่เป็นยาแรงจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยช่วยเอาไว้ด้วย โดยเฉพาะการห้ามขาย short ดูซิว่าวันนี้จะมีการลงมาทดสอบ low เดิมหรือไม่ที่เป็นจุดต่ำสุดในรอบ 5 ปีแล้วครับ หรือจะลงไปมากกว่านั้น แล้วไปทดสอบจุดต่ำสุดตั้งแต่ช่วงโควิด -19 ประมาณเดือนมีนาคม 2563 นะครับ ตอนนั้นดัชนี SET Index ของเราลงมาอยู่แถวๆ